เชิญเธอ
เหรอคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ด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  baby shark ตุ๊ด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  baby shark Mommy shark ตุ๊ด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  mommy shark ตุ๊ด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  mommy shark ตุ๊ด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  mommy shark ผู้หญิงค่ะแสนดีเป็นผู้หญิงค่ะ
นี่น้ำป้าเหมือนผู้หญิงมากเลยเห็นไหมนั่นนะ
แสนดีเป็นผู้หญิงกา ใช่ไหมคะลูก เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจิ้มตา
แสนดี
อ่ะถูถูตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้มันเปื้อนลูก
แสนดี แสนดีคะ
เดี๋ยวแม่คุณหยิบให้นะ อ่ะแสนดีถูตรงนี้ด้วยนะเนี่ยถูตรงนี้ด้วยเนี่ยมันเปื้อนเนี่ย อ่ะถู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  ถู
อืมอืม
อ่ะถูถู ถู ถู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 ให้สะอาด นี่ถู
ถูกค่ะ ช่วยกันทำความสะอาดนะ
อ่ะอ่ะถูถูถู ถู ถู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  ถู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 
10 เดือนแล้วค่ะ คุณยายสวยขอบคุณค่ะ
ถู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  อืม
วันนี้กลับมาจากพัทยา
อ้าวโหคนเก่งโอ้ ถูถู
เจ้าอ้วง
อ่ะพ่อคุณถูทางนู้น
มาถูถูถู
หืม
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน
<laughs>
ช่วยกันช่วยกันอ่ะ
เช็ดยังไงคะ ถูถูถู ถูถูถูโอ้ถูสองอันเลยเหรอ ถูไงคะ ค่ะ ถูนะ จะได้สะอาดสะอาดอ้าว ตึง อยู่ไหนคะ แล้วข้างนอกฝนตกเหรอ
ไม่ตกแล้วหยุด
ไม่จบ
ไปนั่งนู่นกันไหม
ที่ไหน
เนี่ยรถเข็นเนี่ย สีชมพูเนี่ย
ไปข้างนอกกันเลยไป
จักรยาน ไปไหมคะลูก
ไม่ไป
แสนดีไปไหม
สิแต่ดีก็อยากจะออก
จะดีได้เวลา ไปทำอะไรปะกินอะไรปะ
ไม่
ไม่กินแล้ว
ไม่อาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็นอนแล้ว
เดินนอน ไปเที่ยวกันก่อน
อาบน้ำแล้ว
ไป
ไปเที่ยวหน้าบ้านกันดีกว่า
ไปรถนะ ก็
มา มานี่สิ
นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวล้ม
โหแม่คุณให้กี่อันเนี่ย
ย่า
เยอะมากเลย
มันหลุดไป มันหลุดติดไปหมดเลย
ไป บึ้นบึ้นกันแสนดีบึ้นบึ้นบึ้น
มาแม่มา
อ้าว เอารถมา เอารถมา มาซิ่งกันเร็ว รถซิ่งมาแล้ว
ปันปันปัน
รถสวยจังเลย รถสวยจังเลยค่ะ
เฮ้ยออกเที่ยวออกเที่ยว รักแสนดีขอบคุณค่ะขอบคุณพี่บ้านขนมด้วยนะคะบ้านขนมอังเปาสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะทิม
อ่ะ
พ่อมา
เจ๊ให้ยกรถให้ เดี๋ยวมานี่ดิ เดี๋ยวล้ม
<laughs> อุ้มใส่รถ
พ่อลงไปตรงนี้อุ้มใส่รถ
อ๋อ
อุ้มใส่รถนี่
อ้าวทำไม
มาได้ออกนอกออกนอกป่ะ
ออกข้างนอกสิ
อ่ะแบบ
ใส่ข้างนอกก็ได้
ใส่ข้างนอก แต่นี้จะไปซิ่งแล้วนะพี่ๆ
ว้าวโหร้อน
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็นอน
ร้อนมาก ปิดด้วย
ใส่ชุดนอนพร้อมเลยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเอาไว้ที่นั่นก่อน
อันนี้แสนดีไปเที่ยวทะเลมาใช่ไหมครั้งแรกแสนดีกลัวยังกลัวไอ้นี่อยู่ยังกลัวทรายอยู่ค่ะ
อ๋อแขนแขนแขน
แล้วก็กลัวน้ำทะเลกลัวเสียงมันดังซุ่มซุ่มซุ่มแสนดีเขากลัว แต่ว่าลงสระน้ำได้ไม่กลัว
ไหนอะ ไอ้นี่อยู่ข้าง
ฮะ
เบรก
ล่างนี่
อยู่ข้างล่าง
เบรกนี่
นี่
ล็อกก่อน โอ้โหช่วยกัน
มา
คนละไม้คนละมือ
ล็อกไงอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
<laughs> ไปซิ่งเหรอคะไปซิ่งบ้านคุณปู่ไหม
ไป
เข้าพัดลมหน่อยพัดลมสีชมพูนู่นน่ะ
ชมพูใช่ไหม พี่เต้ยอยู่นี่แหละเนาะ
ปิดกัน
ได้ยุงเข้า ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะนั่นแหละ สวัสดีพี่ๆ900คนสวัสดีค่ะแสนดี ก่อนนอนแสนดีขอไปซิ่งก่อนนะคะเปิดพัดลมยัง
อย่างเปิดพัดลม
เดี๋ยว
อ้าวพวกคุณไหวไหม อย่าคว่ำนะ <laughs> วันนี้เป็นของคุณยายใช่เดี๋ยวไปหาคุณปู่กัน
อ่ะไม่ติดละ
ฮะเปิด ติดอยู่
ติดละติดละติดละ
ติดแล้ว
ติดอยู่ เอาขึ้นมาหน่อย โอเค
ป้า
โอเคค่ะมาโอ้โห มันชมพูทั้งคันเลยล่ะฮะ ชมพูทั้งคันเลยล่ะคะลูก บึนบึนบึน
บึนบึน
บุนบุนบุน บุนบุนบุน ขอบคุณค่ะแต่นี้ทำเสียงด้วยบุนบุนบุน รู้จักจับนะรู้จักกลัวรู้จักจับ
บุญยกล้อยกล้อ บุญ
ไหวไหวไหวแม่คุณ ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางไหนทางนู้นนะ
นี่แหละ
ไปทางเรียบเรียบ ใครตัดหน้ามาให้คุณพ่อสั่งค่ะ ป้าเป็นคนตัด
บุญยกล้อยกล้อบุญ
สยามเมืองยิ้มขอบคุณค่ะ เอาไปทางไหนคุณปู่อยู่ไหนคุณปู่อยู่ไหน
ไปทางหน้า
เอาล่อคุณปู่ล่อคุณปู่ให้ออกมาล่อคุณปู่ให้ออกมาหาซันดี้ นี่ค่ะคุณปู่อยู่ในบ้าน
ว้า
วิ่งกันนะสิดูสิว่าใครจะชนะวิ่งแข่งกันดีกว่าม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 า
<laughs> ขอบคุณค่ะสั่งน้ำพริกแล้วขอบคุณนะคะวันนี้แม่บังออนส่งน้ำพริกให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งน้ำพริกให้กับพี่ๆที่ชายแดนนะคะส่งน้ำพริกให้พี่ๆทหารได้กินกันน้ำพริกตำมือตำโดยนี่เลย คุณศักดิ์คุณบังออนนะคะ
อุ้ยแม่คุณ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพกันค่ะอยู่ไหนอะ
ชนต้น แม่คุณชนต้นไม้เลย
คุณปู่อยู่ไหน แล้วพ่อเอิร์ธอยู่ไหน ไปไหนกันหมด
รถออกปะ
ฮะ
รถอยู่ปะ
อ๋อรถไปไหนอะอยู่ในบ้านแล้วมั้งน่าจะหลับปะ
ได้ยิ้มใช่
ยิ้มเหรอคะ วิ่ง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 
ปิ้งปิ้งกันปิ้งปิ้ง
แต่นี่ค่ะยิ้มหวานปิ้งปิ้งปิ้ง
ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งอันแน่
ปิ้งปิ้งปิ้ง เอาไปคุณปิ้งอีก ปิ้งโอ้ปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> คุณปู่น่าจะหลับ
เอาไหม
อ้าว มาแล้ว
คุณ
ต้นไม้
ลุ้นต่อ
ปู่ละ
มันมีน้ำวันเนี้ย
ลุ้นต่อไปต่อลุ้นต่อลุ้นต่อ บึนบึนต่อบึนบึนต่อ
บึนบึน
ฉัน รักเธอเท่า ฟ้า ปรารถนา
ขอบคุณพี่เลดี้ค่ะ
เธอมาแนบกาย
ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> น้องแสนดีกับแม่เปาขอบคุณค่ะ รักเหมือนกันคร
อุ้ยัเสียงหมาเห่า
บ ร้องพ่อเนื้อทองให้ฟังหน่อยให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้ เปลี่ยนใจ ตบมือ
ตบมือตบมือ
เอาเพลงใหม่เพลงใหม่ อยากกอดเอาไว้ ให้นานให้นานตราบจนนาทีสุดท้ายถ้าวันหนึ่งฉันหายไปขอให้เธอยังหายใจ โปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเสมอ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอคอยให้เธอกลับมาอยู่นะ ฉันมีแรงเมื่อเห็นเธอขอแค่เพียงได้พบเจอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ตบมือ ฝากเพลงแสนดีด้วยนะคะวันที่5สิงหาคมนี้ฟังได้ทุกช่องทางเลยนะคะอุ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> ป่ะ สงสัยคุณพ่อเออเป็นหลับ
เฮ้ยวันนี้ต้นไม้มีน้ำ
ต้นไม้มีน้ำ แล้วย่าล่ะไม่ได้ใส่รองเท้า
คุณย่าอยู่
ฮะ
คุณย่า
อ้าว เรียกคุณย่าเรียกคุณย่า
คุยโทรศัพท์
คุณย่าเห็นไหม
คุยโทรศัพท์หรือเปล่า
<laughs>
โทรศัพท์อยู่
ตาแป๋วแหวว
วิ่งกันวิ่งกัน วิ่งกันให้คุณวิ่งออกกำลังกายแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไปเที่ยว เที่ยวหน้าบ้าน แสนดีไปเที่ยวทะเลมาแสนดีเล่าให้พี่ๆฟังสิคะแสนดี เที่ยวอะไรบ้างฮะ
เล่นน้ำ
แสนดีเล่นน้ำแสนดีกลัวทรายใช่ไหม
เล่นน้
แสนดีกลัวทรายอยู่
หาวแล้ว
<laughs>
อันนี้แย่หู
แต่แสนดีชอบเล่นน้ำในสระมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> โอ้เอาขาเข้าเองอะน่ะ
เออเอาเข้าเอง เห็นไหมแม่คุณจะหยิบใบไม้ให้เนี่ยเอาไหม
เอาให้คุณหยิบสิ
เอาไหมเนี่ยใบเนี้ยเอาไหมคะเนี่ย
เอาไหมคะ 1 2 3ไอ
เนี่ยเอาไหมใบเนี้ย
เอาไหมเอาไหมเอาไหน
เอาไหมใบเนี้ยเอา
เอาไหมเอาไหม <laughs> หุย อุ้ยจะร้องไห้หน้ามันจะร้องไห้ <laughs> อ่ะต้นนู้นด้วยต้นนู้นด้วยต้นนู้นด้วย ต้นนู้นด้วยต้นนู้นเตี้ยๆ
โอ้เตี้ยไม่ได้
เตี้ยไปโอ้เอาสูงๆหน่อย มอนชิชิ <laughs> มอนชิชิ เอาแม่คุณฮัตชิวสิ
เออ
อุ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยคุณทำหักเลย
คุณย่าว่า
แสนดีฮะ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 จู ฮะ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 จู เฮ้ยคันคันคัน ค้างค้าง
โอ้ยงอ
ฮะฮะ ฮะจู
เอาพ่อคุณบ้างพ่อคุณจาม
เอามากุญจามั้งสิคันจมูกมากเลย
ฮัท
ฮัชิว
ฮัท
เหนื่อย เหนื่อย โอ้ยขำ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวละเมอ อ่ะร้องเพลงให้ฟังดีกว่า เดี๋ยวหัวเราะละเมอ
เดี๋ยวละเมอ
ลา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  ฮะ อะไรอ่ะ ลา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 
เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาเพลงอะไรตุ้มตวมเตียมเตียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป ไม่ใช่เอาเพลงอะไรดีนะ
โอ้มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียง ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาเพลงอะไรดีนะ The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round.
อ่า
The wheel on the bus go round and round, on through the town.
ไปแล้ว
เอาแม่คุณเต้นนะแม่คุณเต้นหมุนๆนะ
มาคุณเต้นมาคุณเต้น
The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus ไม่ชอบไม่ชอบไม่เอาดีกว่า
<laughs> ไม่มองด้วย
เพลงอะไรดีนะ Baby shark ตุ๊ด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  Baby shark ตุ๊ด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  Baby shark ตุ๊ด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  Baby shark Mommy shark ตุ๊ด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  Mommy shark ตุ๊ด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  Mommy shark ตุ๊ดตุ๊ดไม่เอาไม่เอาไปไป <laughs> กระโดดเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ไม่ชอบ
วันนี้ไม่ชอบ ฮะ ชิว
เดี๋ยวละเมอดิ เดี๋ยวละเมอ
ชอบพัชชิวเหรอ
นอนละเมอ
ฮัตชิวชอบฮัตชิวค่ะ
ชอบพัชชิว
เอ๊ะ
หมดแล้วหมดก๊อก
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
มียุงไหมมียุงไหม
จะไปบ้านนะคะ
อ่ะพอเดินพอเดิน
อ่ะยุงมาแล้วยุงมาแล้วแสนดีจะไปนอนแล้วนะคะพี่ๆแสนดี bye bye ก่อนนะ
บ๊าย บาย
bye bye ค่
บายบ
บ๊าย
ะ bye
าย
บาย
bye
ปิ้งปิ้งกันปิ้งปิ้งกัน
bye bye
ปิ้งปิ้งกันปิ้งปิ้งให้พี่พี่กันปิ้งปิ้งยิ้มหวาน
อ๋อ bye bye โอ้ bye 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 แล้วนะคะพี่ๆ
โอ้บ๊ายบาย แล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
แสนดี bye bye แล้ว bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ